สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับบอยเบิกบานเช่นเคยครับรอบนี้สองทุ่มครับพี่น้อง รู้สึกว่าสิบเบิกบานล่ะ สายแตกไปยังไง ครับกับไรหายเลย แต่เครื่องสายลมเครื่องสายดันให้เราอีก
สูเก่งด้านจะแตก
ทีมงานโซจริง ก่อสร้าง เตียเปียกเสียงก่อสร้าง
สูเก่งการโยธา
เจ้าว่าในเปลี่ยนได้นั่นเอาเจ้าคือเอาสายอันเหลืองเข้าไปเป็นสายกลับ
เป็นแล้วนี่
มันดันข้างในก็ได้บ่นี่
อ๋อเป็นคนละสี เอาไปจับได้มั้ง
เอาแฟนก็คือบ่ขึ้นว่าอยู่
โอ้สายแข็งหมดเลย ไอ้ไงใส่สายดีหมด
ใช้ได้สายดีกับผิดไปไป เออมึงตรงเรียนอยู่สิแล้วมันพักว่าเขาหัวกันซี่ว่ากันนี่
แข็ง มันแข็ง มันแข็งที่มัน ยังกูดูอยู่มันกล้วยเป็ด
พูดไม่สุภาพมาโต้ โอ้ยมันก็อยู่ไกลกันพอโลหรอกเว้ย อาดสายใหม่ครับ นี่ครับสายใหม่
ไม่มียูทูบวะ ห่วย ไม่มีถ่ายยูทูบ ปฏิดา
ไปสิได้นี่รถจะคลอง
จะมาสู้
ห่วย ไปสิหัวมันสิหนีบกัน มันบ่ได้แตกงอนแรงดันนะพี่น้องแรงมันหนีบกัน นี่ครับมันหนีบเขาก็หนีบเห็นว่าแล้วมันยังเปียกไปเลยนี่ ดังซัวเลย แต่เอามาใส่แต่แรกก็มันจะมาแหย่กันไปหยังบ่
ดูไหนไหม
โอ้ย
ดูไหนเลย จัดการระเบียบสังคมใหม่
หอยมันไม่ฟ้าถ่ายอยู่ที่มันน่ะ
ต้องถอยมา
พี่ใส่อยู่พี่นอ ใส่ขอต่ออยู่พี่ แล้วก็เฮียเสีย
ตัวเก่งกันโยธา ปิงสิงทานสปอร์ต
เจ้าคือบ่ขันล็อกกันยังสูบเองจะยานมันเจ้าบ่ได้สูบบ่
เฮ้ย
นี่ล็อกตัวนี้นี่
กีดกีดกัน กีดกันได้
โอ้เหม็นควันเว้ย <laughs> แหดคอ
เป็นสิตายเรายัง
เลยสิตายก่อน ผีกับญาติพี่น้องกันห้องรับจิตนะ <laughs>
บ่
<laughs> อยู่หรอบ่นั่น หูดออกมาไหม ถอกมาไหม งอมันค่อยเป็ด แต่ปานนี้ก็ยังเหงาอยู่ดีนี่
พี่ย้ำมาพี่บัดบ่เครือไว้ ซ้ายหน่อย
มันก็แพงตัวละพอ จะซื้อแป๊บมันบ่แพงกับสายเฮาลิกเด้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ แป๊บบ่แพงกับสายเฮาลิกเด้ข่อยว่า ขายไม่รอดขายไม่รอดจะจัดเอาแน่นละวีนี่ โอ้มือใหม่อ่อนล่ะ
บ่มีครีมล็อกบ่
ข้าวเที่ยงก็บ่ได้แดกอยู่ แดกแล้วบ่
บ่ มันเป็นอีหยัง
<laughs>
มันฝ่าวไปไส
เอาพ่อเอาน้ำมันสิรูด เอาไปใส่
เสียงเสียง
เก็บเครื่องมือคนละจังเท่เด้อ
เสียงเสียงการโยธาบ่
โซเจง
เขา
เขาลาย
หลับหลาย
มอทาถามมันมีแนวดันดางเอาซุปของนี้เลย
เออ
เอาสายลมขึ้นมาพาดไว้ โอ้มันก็ยาวโหดเอาเว้ย
โอ้เสียงหาวเอ้ย เรื่องไล่ป่วย
เออคือเมื่อกัน
เสียงเสียงการโยธา ไอ้ที่กระย่อยเป็นสาย
<laughs> จะมาแตกออกใส่เนี่ย บ่จุดอกเทื่อละหาลิตรดำเทื่อละเทื่อนี่
โอ้
นี่แหละเขาจะเงินรถมีงานเปียกยุ่งสิละ เงาเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ โอ้ยหน่อยหน่อยนึงโตมันก็ทำท่าคืออะไร
เหลี่ยมซะหน่อย
นี่ละมันหนีบเขานี่แล้วมันหันนี่
นี่ตรงนั้นไว้เนี่ย
เออปล่อยมันโลดมันบ่พับเข้ามาดอกตอนนี้นั่น เก็บเครื่องมือ ลงมาตัวนี้บนเปิดได้นี่ เปิดแล้วบ่